ลุ้นบินลัดฟ้าสู่เกาหลีใต้กับกิจกรรมสุดพิเศษ เลิฟแฟนตาซีณกรุงโซล ชมความตระการตาของพระราชวังเคียงบ็อก ขึ้นสู่ทาวเวอร์ ชมวิวที่สวยที่สุดของกรุงโซล สนุกสนานไปกับปอทฤษฎี และ2ดีเจนุ้ยและบุกโกะตลอด 5 วัน 3 คืน
เลิฟแฟนตาซีณ กรุงโซล
กรุงโซลครับผม
ไปดูอะไรบ้างเอ่ย
ก็จะไปช้อปปิ้งกันนะคะ ที่ทงแดมุนแล้วก็เมียงดงรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนค่ะ นอกจากนี้ยังมีพระราชวังด้วย
ใช่ค่ะพระราชวังเคียงบ็อกนะคะ แล้วก็จะพาไปรับประทานอาหารอร่อยๆ รวมถึงไปดูคอนเสิร์ตแบบว่า exclusive ที่สุดเลยนะคะ ง่ายๆเลยเนาะแค่
ค่ะ ก็มีแค่ส่ง SMS นะคะกับ MMS นะคะ ที่สร้างความแฟนตาซีในหัวใจคุณมากที่สุดค่ะ แค่นี้ก็ร่วมรุ้นไปเที่ยวด้วยกันแล้วค่ะ
โอ้โห กับ time slot ที่ชื่อว่า
ใช่
โมเดิร์นไนน์ซีรีส์เลิฟแฟนตาซีนะกรุงโซลค่ะ
โอ้โหวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงค่ะ
เวลา เยี่ยม โอ้โห
ค่ะ
นี่คือดูกันได้ตลอดเวลาแล้วส่งภาพกันเข้ามานะจ๊ะ
นะคะ ค่ะ
อ่ะ น้องโจอี้กับน้องไอซ์ลองแสดงภาพนิดหนึ่งได้ไหมจ๊ะ เลิฟแฟนตาซีทำยังไงลูก
เอา อะไรนะนับเลยนะหนึ่งสองสาม
เย้
นี่แหละเย้ นี่ก็เป็นแฟนตาซีแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ไปสนุกกับทริปนี้ได้นะครับ ในวันที่ 27-31 ตุลาคมนี้นะครับ รับรองว่ามันแน่ ๆ ครับ
โซแตกค่ะโซแตกรู้แค่นี้ค่ะ
โอ้โหเย้
ขอบคุณมากครับ
ลุ้นเป็นผู้โชคดี ร่วมบินไปเกาหลีฟรีๆ เพียงส่งรูปภาพที่แสดงถึงความรัก แล้วเขียนประโยคบอกรักที่สร้างแฟนตาซีในหัวใจคุณมากที่สุด เลือกรูปภาพของคุณ จากนั้นพิมพ์คำว่า JK เว้นวรรคตามด้วยประโยคบอกรัก แล้วส่ง MMS มาที่หมายเลข 4802804 ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 ตุลาคมนี้ค่ะ รีบหน่อยนะคะ ผู้โชคดีอาจเป็นคุณค่ะ ร่วมลัดฟ้าสร้างความแฟนตาซีโดย Diamond Shine Holiday SGG Multimedia และ Modern 9 TV